ชอบเทปที่มีผู้ชายมาก งั้นคุณก็ต้องชอบทุกเทปเพราะเราคือผู้ชาย ความสนุกเพิ่มขึ้นใน300%คือกูทำรายการมาก็คือไม่สนุกเลยเหรอ ก็คือแค่ว่ารอเทปไหนมีผู้ชายก็คือว่าสนุกเลยเพิ่ม 300%ก็คือทำมา 10 ปีก็คือทำมา 10 ปี พิธีกรคือแข่งกันล่าสุดอ๋อแค่ไม่ได้แข่งกันล่าสุดแบบใหม่ล่าสุดนะ แข่งกันล่าสุดๆ ชอบเทปนี้มาก พี่ป๋อก็น่ารักไม่ไหวหลง คือไม่ได้จะชมกูหรอก คือจะชมพี่ป๋อแหละ ต่อไปจากคุณเจมส์เลดี้บอยรู้เลยนะคะ รู้เลยกระเทยชัวร์เป็นเทปที่ทุกคนมีซีน พิธีกรยันตากล้องสุดมากเทปนี้ปังไม่ไหวขำไม่ไหว ตากล้องนับวันยิ่งปากร้ายขึ้นทุกทีฮ่า ก็เขาเขียนนะ มีคำว่าฮาเขาชม คุณ Love My Dog 474 Love My Dog 122มันชื่อเดียวก็ได้ปะมันแบบคุณไม่จำเป็นต้องมันย้ำสองทีอ่ะมันเลือกสักหนึ่งชื่อเลือกสักหนึ่งเลขเลขมงคลเราไม่ต้องมีหมดเข้าใจไหมคะไม่รู้จะตะลึงหรือว่าหลอนดีทำอารมณ์ไม่ถูกเพราะเจนนี่ขับเรืออ้าขาหรือว่าคุณป๋อเปิดแมสพอดี คุณป๋อมันดังอยู่นะ มันโทรหามันดิมิวเธอมีเบอร์ฉันรู้ ถ้าเขาจะรับ
สวัสดีครับ
คุณป๋อ
ครับ
สวัสดีค่ะก๊อตจินะคะอุ้ยคิดถึงเลยโทรมาเฉยๆ อุ้ย
เป็นไงบ้าง
หัวเราะเลยคุณป๋อถ่ายรายการอยู่คุณป๋อขาคุณป๋อรู้ตัวไหมตั้งแต่เทปออนไปอ่ะคุณป๋อดังมากมีแต่คนชอบคุณป๋อคนนั้นเลยนี่ไม่พอใจนะ
จริงเหรอ
ไม่ได้นะเราต้องห่วงเนื้อห่วงตัวนะคุณป๋อทำแบบนี้ไม่ถูกนะ
ห่วงอยู่เสมอเลย
อุ้ย ห่วงอยู่เสมอเลยแต่มีคนทักคุณป๋อไหมหลังจากที่รายการออกไปแล้วก็มีแบบไปเจอคุณป๋อที่ร้านอะไรอย่างงี้ไหม
มีมาทักทายกันบ้างนิดๆหน่อยๆครับแต่ว่า
อ๋อแล้วพี่มิวไปร้านบ่อยไหม
เห็นมาครั้งหนึ่งหรือเปล่านะจำไม่ได้
เห็นไหมล่ะ
จริงๆถ้ามาก็มาหาผมได้ทุกคนเลย
ถ้าเขาไปอย่าไปทักเขาพี่มิวเนี่ยนะอสรพิษคุณป๋อบอกเลย
ทำไมอ่ะไปดูเรียบร้อยสุดในกองแล้วเนี่ย
<laughs> ดูเรียบร้อยสุดในกองจำผิดมากนะพี่ก๊อฟหรือเปล่าโอ้โหมึงวันนั้นพี่ก๊อฟยังไม่เรียบร้อยเลยอ่ะคิดดูดิเจอคุณป๋อแล้วพี่ก๊อฟเสียอาการขนาดนั้นนะมึงคิดดูดิ
พี่ก๊อฟเรียบร้อยสุดแล้วจริงๆพี่ก๊อฟเป็นห่วงผมเสมอเลย
พี่ก๊อฟเป็นหยุดหยุดเลยนะคุณป๋อมึงคุณป๋อบอกว่าพี่ก๊อฟเป็นห่วงผมเสมอเลยแสดงว่ายังไงคุยกันเหรอ
ก็คุยกันนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ Keep in touch ไง Keep in touch
Keep in touch keep in touch
คือเวลาเราเคยเจอกันครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็เหมือนเป็นเพื่อนกันแล้วนะทุกคนอย่างเงี้ยครับ
ทำไมกูไม่เคยคุยกับมึงเลยวะ
อ้าว <laughs> เดี๋ยวผมทักไปคุยด้วยได้เปล่า
อ๋อ โอเค
ส่วนใหญ่พี่ก๊อฟเนี่ยก็ชอบทักมา4 ทุ่มอะไรเงี้ย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะ
ส่วนใหญ่พี่กอบชอบทักมา4 ทุ่มเขาจะหารถกลับบ้านหรือเปล่าเคอร์ฟิวคุณป๋อบอกล้อเล่นอ่ะโอเคได้เลยค่ะคุณป๋อดูแลสุขภาพนะ
ครับ
โอเคได้เลยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะโชคดีค่ะ
ครับบ๊ายบายดูแลสุขภาพครับครับ
ค่ะ จุ๊บจุ๊บ ก็ถึงกล้าทำไงถ้าเขาอยู่ก็ไม่กล้าทำหรอก
เทย Vlog From Home.